หลายหน่วยงานครับร่วมกันจัดตั้งเป็นศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทางทะเลจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเรา ก็เคยเกิดเหตุการณ์
ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครั้งสำคัญ ร่างคำสั่ง
เพื่อที่จะกำหนดแนวทางในการบูรณาการป้องกันแล้วก็
ซึ่งอาจจะยังไม่ครบถ้วนหรือสมบูรณ์
วางมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ครั้งนี้เป็น เป็นครั้งแรกนะครับ
คนที่มาเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว
แขวงส่วนจังหวัดนะครับเป็นกรรมการ เลขานุการมี นะครับ ฝ่ายที่สองนะครับฝ่ายตรวจสภาพเรือนะครับมีอาจารย์ทรัพยากรชายฝั่ง
นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจท่องเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็เลยมองว่า
รองผู้อำนวยการอนุรักษ์
ถ้าเฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญดีกว่าปล่อยให้เกิดเหตุไปแล้วนะครับ
ทรัพยากร พื้นที่ชายฝั่งทะเล มี หอ
ก็เลยร่วมกันหารือถึงแนวทางในการที่จะ
ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง
เตรียมความพร้อมลดความเสี่ยง
ทางทะเลและชาย
นั่งทำงานครบถ้วนแล้วหรือยัง
จากสาธารณภัยทางทะเลที่อาจจะเกิดขึ้นได้
นะครับ
โดยปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับมีเรือบริการท่องเที่ยวประมาณ
การเก็บความส่วนท้องที่ถ้าเกิดว่า พื้นที่หาดเรือของเราเนี่ย
สามพันห้าร้อย ลำ แต่คาดว่าในช่วงฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นช่วงปลายปีแบบนี้ก็จะมีเรือให้บริการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ลำก็จำเป็นที่ต้องมีการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย โดยทางเจ้าท่าเองจะมีการตรวจสอบสภาพเรือการจดทะเบียนเรือแล้วก็การควบคุมการเดินเรือซึ่ง ประชาชนเองก็สามารถไปตรวจสอบเรือที่มีการจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตนะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตก็จะมีการกำหนดพื้นที่ในการจอดเรือมีการตรวจสอบการลาดตระเวนถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลอยู่เป็นระยะระยะครับ ส่วนทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตก็ดำเนินการจัดการ ตรวจสอบผู้ประกอบการส่วนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาก็ไปเตรียมความพร้อมเรื่องของการแพทย์และสาธารณสุขตำรวจก็ไปกำหนดแนวทางการบังคับใช้กฎหมายและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตก็จะไปวางแผนด้านการประชาสัมพันธ์มีการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของการท่องเที่ยวส่งเสริมกิจกรรมในด้านของการท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงประสานสื่อแขนงต่างๆให้ทำหน้าที่ในการนำเสนอเรื่องราวอย่างสร้างสรรค์ด้วยครับ